สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผิวสวยสุขภาพดีบายบีนะคะ วันนี้บีมีสูตรดีสูตรเด็ดมาแชร์เหมือนอีกเช่นเคยสูตรเร่งขนตายาว เสริมบุคลิกให้กับตัวเองทำให้หน้าเราหวานขึ้นทำให้หน้าเราคมเหมือนสาวอินเดียนะคะ เป็นสูตรง่ายๆ สูตร DIY ไร้สารเคมีเราสามารถหาวัตถุดิบอุปกรณ์หรือว่าทำเองได้ที่บ้านนะคะ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำวัตถุดิบแรกของเราก็คือน้ำมันละหงนะคะเพื่อนๆ น้ำมันละหงนี้ก็จะไปช่วยเร่งการเจริญเติบโตของเส้นขนตาเรานะคะ แล้วก็ลดการหลุดร่วงของเส้นขนตานะคะทำให้ขนตาแข็งแรง แล้วก็งอนงามค่ะ ใช้อยู่ 1 ช้อนชานะคะส่วนผสมต่อไปก็เป็นวิตามินอ e ก็ใส่อยู่ 1 เม็ดนะคะ วิตามินอ e นี้ก็จะไปเสริมสร้างให้ขนตาเราเกิดการเจริญเติบโตได้เร็วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ยังทำให้ขนตาเราดกดำเงางามอีกด้วยนะคะ ต่อไปเราก็จะเพิ่มด้วยน้ำมันมะกอกค่ะ น้ำมันมะกอกจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะน้ำมันมะกอกนี้ก็จะช่วยลดการขาดหลุดร่วงของขนตาเรานะคะ แล้วก็ทำให้ขนตาเราแข็งแรงนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วนะคะ วิธีการใช้ก็ง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ใช้ก่อนนอนถ้าใครไม่มีแปรงมัคคาร่าก็ให้ใช้ cotton bud แบบนี้นะคะ ปัดลงไปบนขนตาของเราเลยนะคะ นี่เขาก็จะชุ่มชื่นนะคะทำให้ขนตาชุ่มชื่น เร่งการเจริญเติบโตให้กับขนตานะคะ เราเพิ่มวิตามินอ e, เราเพิ่มน้ำมันละหงให้เขามีการเจริญเติบโตเร็วนะคะ เพื่อนๆจ๋า นี่พยายามอย่าจุ่มเยอะนะคะ จะทำให้ตาเรามันได้ค่ะ จุ่มพอประมาณแล้วก็ปัดลงไปบนขนตาของเราเหมือนปัดมัคคาร่าเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ถ้าใครมีมัคคาร่าก็จะง่ายนะคะ เพราะว่าแปรงมัคคาร่าเขาก็จะเข้าไปตามซอกขนตาของเราได้ดีนะคะ นี่วิธีการใช้ใช้ทุกวันก่อนนอน ปล่อยไว้ข้ามคืนตื่นเช้ามาล้างทำความสะอาดหน้าปกตินะคะทำทุกวันแล้วก็จะได้เห็นผล ผลนี้ก็เราจะได้ผลลัพธ์ที่ดีต้องทำทุกวันลดการขาดหลุดร่วงของขนตา แล้วก็เร่งการเจริญเติบโตให้ขนตาดกดำเงางามนะคะ เหมือนสาวอินเดีย สูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆ สูตร วิธีการเก็บรักษานะคะ ให้เพื่อนๆหากระปุกเล็กๆมาใส่ไว้นะคะ แล้วก็ปล่อยไว้ตามอุณหภูมิห้องนะคะ แล้วเราต้องการใช้เราก็เปิดใช้ได้เลยตามปกตินะคะ เป็นสูตรง่ายๆ DIY ทำแล้วไม่เสียค่ะ แล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆกันไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนจะไม่พลาดคลิปดีๆจากบีนะคะ